ซีรีส์คำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับในหัวข้อ topic ในวันนี้รับเงินบำเหน็จชราภาพ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับได้ชัวร์มาคำนวณให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าไอ้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทเนี่ยมันมาจากไหนนะครับมีตัวเลขอะไรและใครอยากให้คำนวณบำเหน็จชราภาพให้ ใส่ข้อมูลมาเลยนะครับก็ดืนนะครับเงินที่ถูกหักไป ห้าเปอร์เซ็นต์ มันแบ่งไปทำอะไรได้บ้างนะครับมันแบ่งไปทำอะไรบ้างนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ หลักๆจะแบ่งไปในกรณีชราภาพนะครับแล้วก็กรณีสงเคราะห์บุตรนั่นเองนะ สามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับเอาง่ายๆว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสมมุตินะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ บาทมันถูกแบ่งมาใช้ตัวนี้นั่นเองเอาละวิธีการรู้นะครับว่าคุณจะได้รับบำเหน็จนะครับโดยประมาณนะยังไม่รวมผลตอบแทนเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถที่จะไปได้ไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ใส่ข้อมูล username password ของเราไปนะครับแล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลทั่วไปการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสิบสาม นะครับมันจะเข้ามาสู่หน้านี้ซึ่งจะบอกถึงนะครับจำนวนปีที่คุณชำระนะครับประกันสังคม ที่มันสมทบเข้ามานะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่สองเนี่ยจะเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนคือของเราเองเท่าไหร่นะครับ คอลัมน์ที่สามเป็นจำนวนเงินสมทบของนายจ้างนะครับแล้วก็คอลัมน์ที่สี่เป็นเงินสมทบของภาครัฐในกรณี เหตุการณ์โควิดหรือเหตุการณ์เศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญสำคัญที่ในที่ภาครัฐจะสนับสนุนให้นะครับ แล้วก็ยอดรวมทั้งปีเท่าไหร่มันก็จะอยู่ในตารางนี้นั่นเองนะครับ ใครอยากให้คำนวณให้นะครับก็สามารถที่จะแจ้งยอดรวมทั้งหมดในแต่ละปีเนี่ยแหละนะครับไล่ไปเลยปีนี้ปีนี้ปีนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมมาคำนวณให้ อ่ะตัวอย่างนี่คือตัวอย่างตารางนะครับที่ผมยกมาให้ดูนะว่า มี แต่ละปีเนี่ยมันมีการส่งเงินสมทบรวมทั้งสิ้นเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็เป็นของผู้ประกันตนเท่าไหร่นายจ้างเท่าไหร่นะครับ นะและมียอดรวมอยู่ที่คอลัมน์สุดท้ายนั่นเองเดี๋ยวเราจะเอา ตารางนี้แหละไปคำนวณกัน ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้กันก่อนว่าบำเหน็จชราภาพเนี่ยนะครับประกันสังคมเขาเอาไปลงทุนด้วยนะเพราะนั้นเมื่อเอาไปลงทุนเนี่ย มันจะมีอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับมาว่าคุณได้เท่าไหร่ในแต่ละปีนะครับแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะเนี่ยได้เป็นเปอร์เซ็นต์ว่ากี่บาทกี่บาทถามว่าเอามาจากไหนนะครับตัวนี้เอามาจากข้อมูล การกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทนเงินบำเหน็จชราภาพปี พุทธศักราชต่างๆนะครับเนี่ยที่ประกันสังคมประกาศเอาไว้ว่า คำนวณจ่ายอัตราเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์ เอามาเป็นตารางนี้นั่นเองใช้ตารางนี้อ้างอิงได้เลยนะข้อมูลจริง มานะครับคำนวณผลประโยชน์ตอบแทนกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวิธีการคำนวณนะค่อยๆไล่ไปนะครับปี สองห้า ห้าสาม นะครับ ห้าสาม เงินสมทบรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ยอดสะสมรวม หมื่นหนึ่ง นะครับ ผลตอบแทนในปี ห้าสาม สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมผลตอบแทนที่ได้รับในปีนี้ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ปี ห้าสี่ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม สองหมื่นแปดร้อย นะครับ สะสมจากของปีที่แล้ว อัตราผลประโยชน์ตอบแทน ปี ห้าสี่ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองหมื่นแปดร้อย คูณ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนคือ แปดร้อยสี่สิบแปด บาท หกสิบสี่ สตางค์ ปี ห้าห้า นะครับ สะสม สามหมื่นสี่ร้อย บาท ผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์ ปี ห้าหก เงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาท สะสม สี่หมื่น บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด บาท ปี ห้าเจ็ด เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม ห้าหมื่นแปดร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ได้ผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ปี ห้าเจ็ด เงินสมทบ หนึ่งหมื่น บาท สะสม หกหมื่นแปดร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ ปี ห้าเก้า เงินสมทบ หนึ่งหมื่น บาท สะสม เจ็ดหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์ ปี หกสิบ นะครับ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ผลประโยชน์ตอบแทน สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ปี สองห้าหกหนึ่ง เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สองพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ปี หกสอง เงินสมทบ หนึ่งหมื่น บาท สะสม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนรวม สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง บาท ปี สองห้าหกสาม เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สองจุดเจ็ด ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท ปี สองห้าหกสี่ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ยี่สิบ สตางค์ ปี หกห้า เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ บาท แปด สตางค์นะครับ รวมผลประโยชน์นะครับ รวมผลประโยชน์ตอบแทนทั้งหมดนะ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสอง บาท ยี่สิบแปด สตางค์นะครับ นี่คือผล ประโยชน์ตอบแทนทั้งหมดนะครับ เงินสะสมนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท รวมผลประโยชน์ตอบแทน สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสอง บาท ยี่สิบแปด สตางค์นะครับ บำเหน็จที่คุณจะได้รับพร้อมผลประโยชน์ตอบแทนคือ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท นั่นเองนะครับ นี่ได้ไปเลยนะ เป็นเงินก้อนนะครับ ก่อนจากกันนะครับ เช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม แอท เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เลย เพื่อเข้าไปเช็คนะครับ รายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบประกันตน ประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ เข้าไปดูได้เลย ก่อนจากการฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม แชร์ประสบการณ์ของท่านมานะครับ ได้เลย หรือสอบถามเกี่ยวกับประกันสังคมทุกๆเรื่องนะครับ เราจะหาคำตอบมาให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ แชร์กันเข้ามาได้นะครับ ฝากคอมเมนต์กดไลค์นะครับ ใส่ให้สติกเกอร์หน่อยก็ดีนะ